เอาเน็ต เรียบร้อย เน็ตนะครับโอเค สวัสดีทุกคนด้วยฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะกับเกม GloriousEra นะครับทุกคนวันนี้นะผมก็จะมาทำการนะครับแนะนำ ผลปีศาจในแต่ละตัวละครนะครับ ที่เราสามารถเลือกรับประทานได้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดู skill กันก่อนนะครับ นี่คือผลปีศาจทั้งหมดเลยนะครับนี่คือผลปีศาจทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้ วิธีการที่เราจะเอาผลปีศาจมาเนี่ยเพื่อมาเรียนรู้อย่างเช่น ผมจะเรียน skill นี้สมมติว่าผมจะเรียน skill นี้นะครับผมก็ต้องไปหาผลปีศาจผลนี้มานี่เห็นไหมฮะ ผมจะเรียนผลนี้ก็ต้องไปหาผลปีศาจผลเอ้ยเหมือนมะเฟืองเลยวะ <laughs> มะไฟวะ นี่นะครับผลปีศาจตัวนี้แต่วันนี้ผมจะมาทำการแนะนำ skill นะครับแล้วก็วิธีการหาด้วยนะครับ เริ่มจาก skill แรกกันก่อนนะครับเป็น skill สำหรับ สายเอาเป็นสายแท้งก่อนแล้วกันนะครับสาย tank สาย sup นะครับ สาย tank สาย sup เนี่ยผมแนะนำนะครับที่ดีที่สุดผมจะเป็นที่ดีที่สุดนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ นะครับ คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าดูตามด้านบนแล้วนะครับมันจะเขียนว่า restore HP ถูกไหมครับซึ่งมันบอกเราว่า มันจะทำการฟื้นฟู HP เท่ากับ 2% นะครับของ Max HP ของเรานะครับ หลังจากเริ่มรอบต่อไปนะครับก็พูดง่ายๆคือ ทุกรอบนะครับมันจะทำการ heal ตัวเอง นะครับ 2% ของ HP นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ 2% ของ HP ฮะก็ง่ายๆว่าถ้าใส่ให้ตัวที่มี skill heal อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พอเริ่มราวใหม่ก็ heal อีกแล้วก็ heal ให้เพื่อนอีกอะไรแบบนี้นะครับจะเพิ่มทำให้ ยืนได้นานขึ้นนะครับแล้วก็อึดขึ้น ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal เยอะนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คร่าวๆนะครับ skill ที่1นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับก็น่าจะเป็น skill ไหนเดี๋ยวนี้นะผมหาก่อน โอเค อยู่ไหนนะ มันจะเป็นรูปแบบ เหมือนผ้าพันแผลครับทุกคน มันจะเป็นรูปผ้าพันแผล อยู่ไหนเฮ้ยไม่มีทุกคน เฮ้ย แสดงว่า มันหามาแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้อ๋ออยู่นี่ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ นะครับ ตามที่เขาเขียนก็คือมีโอกาส 12% นะครับที่จะฟื้นฟูไม่ใช่ ที่จะทำการฟื้นคืนชีพ เมื่อ น่าจะเป็นไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่า จะฟื้นเลือดเมื่อเลือดต่ำกว่า 12% หรือ ตุยไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมามีเลือดอยู่ 12% อะไรแบบนี้นะครับผมก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เลยนะฮะแต่คร่าวๆไม่แน่ใจว่า ตุยไปแล้วฟื้นขึ้นมามีเลือด 12% หรือเลือดเหลือต่ำกว่า 12% แล้วเพิ่มเลือดอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้คือดีมากนะครับ ถ้าใส่ให้ตัวที่มี damage แล้วยืนนานๆนะครับ นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดตามลำดับมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสายกายภาพก่อนแล้วกันนะครับ กายภาพก่อนเลยก็คือจะเป็นที่มันยืนกันเป็นกลุ่มๆนะครับ skill นี้นะครับ skill นี้นะครับ มีโอกาส 20% นะครับของ ความเสียหายที่ทำได้นะครับ ของทักษะนั้นๆนะครับ จะทำการเหมือนกับว่าดูดเลือดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ เป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ ด้วยการใช้ skill นะครับ ก็จะเหมือนดูดเลือดนะครับว่านี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะดูดเลือด 20% หรือเปล่า ผมว่ามันเยอะอยู่นะ ถ้าสมมติโจมตี 100 ก็ดูดมา 20 นะครับประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าผมแปลผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยก็คือเมื่อเราทำ damage ได้ก็คือจะเพิ่มเลือดเราเลย 10% นะครับ แต่เป็นความเสียหาย ทาง เวทนะครับ magic damage เห็นไหมครับ เป็นการเสียหายทางเวทนะครับ ก็จะทำการดูดเลือดมา 10% จาก damage ที่ทำได้ นะครับทุกคน เบื่อว่ะ อัดคลิปที่ไรหาวทุกที นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเป็นทักษะการโจมตีที่ผมพูดเลยว่า สาย mage กับสาย กายภาพต้องมีนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ ชื่อ skill ของเขาก็คือ Magic Combo แปลว่าอะไรก็คือมันบอกว่ามีโอกาส 20% นะครับ ที่เราจะทำการโจมตีซ้ำอีก 1 ครั้ง แต่ damage ที่โจมตีในรอบ 2 นั้นจะลดลง 50% นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอกาส 20% นะครับที่จะโจมตี 2 ครั้งนะครับและโจมตีครั้งที่ 2 ก็จะลด damage ลง 50% เว้นแต่ ติด critical นะครับไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าตีไม่ติด cri เนี่ยมันก็จะลดลงแต่ถ้าตีแล้วติด cri ก็จะ damage เต็ม100เหมือนเดิมนะครับไม่ลดนะครับเผลอๆอาจจะแรงกว่าเดิมด้วยนะครับถ้ามี passive ติด cri นะฮะ ประมาณนี้ ในเมื่อเป็น magic แล้วจะพลาดไปไม่ได้เลยก็คือ กายภาพนะครับ combo กายภาพอยู่ไหน นี่ครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นการโจมตีกายภาพ นะครับโอกาสเหมือนกันนะครับคือ 20% นะครับถ้าตีอีกหนึ่งรอบก็ damage ลดลง 50% นะครับ ทั้งกายภาพและก็เวทมนต์นะครับ ต่อไปสิ่งสำคัญเลยก็คือ สายแท้งจะขาดอันนี้เลยไม่ได้นะครับนี่อยู่ใกล้เลยนะครับก็คือลด speed ของเราลง 10% เพื่อ เพิ่ม HP ของเรานะครับ 3% นะครับลด 10 เพิ่ม 3 คุ้มไหมคิดเอาเอง นะครับลด 10 เพิ่ม 2 นะครับ ต่อไปนะครับมัน ทีนี้ผมก็จะมาบอก combo นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่จะทำการ combo กับเป็น skill passive นะครับ หาได้จากหินนะหินเนี่ยหินไหนนี่หินนี้นะครับนี่ หินนี้อันนี้นะครับหินอันนี้นะก็สามารถมี passive ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ skill ตัวนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสาย magic เนาะจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ต้อง combo กับตัวนี้ครับนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็น magic damage นั่นเองนะครับก็คือจะทำมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับบวกกับพลัง extra นะครับก็คือพลังพิเศษอีก60หน่วยนะครับ ก็คือ damage skill เวทครับแรงขึ้นอีก 5% นะครับถ้าอัพสูงสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแรงขึ้น 15% แล้วก็เพิ่ม damage extra อีก300หน่วยโอ้โหแรงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือ magic damage นะครับส่วน combo ของดาบ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับดาบนี่ตัวนี้ครับ เหมือนกันเลยนะครับเพิ่ม damage 5% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม damage extra อีก60หน่วยนะครับ นะเป็นไง ตึงไหมตึงไหมตึงนะ รีบหามาใช้นะครับทุกคน ต่อไปนะครับจะเป็น skill ที่สนับสนุนสาย stun นะครับ สายโจมตี stun เนี่ยผม เท่าหลักๆเนี่ยผมเจออยู่1ตัวนะครับที่ มันแจกฟรีด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ skill ตัวนี้นะครับดีมากๆนะครับ เมื่อ damage ของเรานะครับมากกว่า 30% ของ HP ของศัตรูนะครับมีโอกาส 20% นะครับที่ทำให้ศัตรูมึนงง2รอบนะครับ ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อ damage นะครับมากกว่า 30% ของ HP ของศัตรู นะครับเข้าใจไหมคือพูดง่ายๆว่า เมื่อ พลังโจมตีของเรานะครับ 30% นะครับมากกว่านะครับของ HP ของศัตรูนะครับสมมติว่า ศัตรูเนี่ย มีเลือด 100 นะครับแล้ว damage เราเนี่ยเป็น 130 อย่างนี้นะครับ ทำให้ศัตรูมึนงงมีโอกาสเฉยๆนะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ สองรอบแค่ 20% 20% 20% เยอะนะ มึนงงนะครับ ถ้าเอาไปใส่ให้ตัวละครที่มีโอกาส stun อยู่แล้วคือติด 100% แน่นอนครับ นะเป็นไงสุดยอดไหม แล้วผมบอกเลยว่า มีอีก skill หนึ่งที่เป็น skill ที่เทพมากๆนะครับสำหรับสาย support ไม่ว่าจะเป็น นามินะครับแฮนค็อกนะครับนิโคลบินหรือ ชอปเปอร์นะครับหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้มันโก้นะครับนี่เลยครับ skill shield นะครับ skill ตัวนี้เป็น skill ที่ ผมหามาเนิ่นนานมากนะครับ เวลา PVP เนี่ยผมเจอนี่ผมปวดหัวเลยนะครับก็คือ skill shield ตัวนี้นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับมันจะมีผลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผลเนี้ยมันจะอยู่ในโหมด ทั่วไปด้วยไหมหรือแค่อยู่ในโหมด PVP อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่มีนะแต่ต้องลองไปใช้ดูนะครับถ้าใครมีนะครับแล้วก็มาบอกผมด้วยว่าพี่ในเนื้อเรื่องก็ใช้ได้นะครับใน ผจญภัยในเรือก็ใช้ได้ในหอคอยอะไรก็ใช้ได้ก็มาบอกผมด้วย นะครับโอเค ในช่วงเริ่มการต่อสู้นะครับจะสร้างชิลพันธมิตรนะครับให้กับทีมของเรา จะสร้างชิลให้กับทีมของเรานะครับ เหมือนกับ ประมาณ 4% ของเลือดนะครับที่จะมาเป็น โล่ให้เรานะครับ แค่ 4% ของเลือดของเรานะครับถ้าเลือด100นะครับก็มา40ประมาณนี้นะครับถ้าเลือด1ล้านก็น่าจะอยู่ประมาณ 40,000 นะครับ ป้องกัน damage นะครับประมาณ 40,000 damage โหเยอะมากเลยนะ 40,000 damage บางตัวนี่ยังโจมตีไม่ถึงหมื่นเลยนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะอยู่ได้ประมาณ 2 รอบนะครับ และไม่ซ้อนทับนะครับ คือเริ่มการต่อสู้เพียงครั้งแรก ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีรอบ 4 ไม่มีรอบ 6 ไม่มีรอบ 8 ไม่มีนะครับ มีแค่รอบเดียวคือรอบเริ่มการต่อสู้เท่านั้น นะครับ ส่วน shield ตัวนี้มันจะ recovery ไหมหลังจากที่ ผ่านไปรอบหนึ่งเพราะว่าหนึ่งคือมันเขียนคำว่า no cooldown นะครับ ถ้า no cooldown แบบนี้แปลว่า มีโอกาสที่จะเริ่มต้นขึ้นโล่และผ่านไป 2 turn แล้วขึ้นโล่อีก 1 รอบ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันไม่มีเขียนรายละเอียดบอกนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ส่วนทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ผลปีศาจจะหาจากไหนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เรากดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดไปไต่ตรงนี้เลยมันก็จะขึ้นว่า fruit น่าจะเป็น Blox Fruits หรือเปล่าไม่ใช่โทษทีโทษทีนะไป Roblox ซะแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาเลยนะครับ นี่มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็มีเวลานะครับ ฟรี refresh นะครับ ก็คือ 2 ชั่วโมง อีก 2 ชั่วโมง 41 นาที 40 วิ นะครับ ก็จะทำการรีตรงนี้ให้เราเพื่อให้เราไปสุ่มอีก 1 รอบนะครับว่า หาหินอันไหน หาผลอันไหนนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เลย ส่วนวิธีหาเดี๋ยวผมบอกก่อน ส่วนวิธีหาเดี๋ยวพี่บอก เฮ้ยพี่ครับ ผมไม่มีให้ซื้อครับเนี่ยตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับตรง 3,610 ของผมเนี่ย หามาจากไหนใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการหาก็คือให้เราไปที่กระเป๋านะครับ แล้วเลื่อนมาตรงหินนี้นะครับ หินมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หาหินที่เราไม่ใช้ นะครับ แล้วก็ลบล้างทิ้ง มันก็จะได้ 60 เห็นไหมครับ ลบทิ้งมันก็จะได้ 60ถ้าลบสีฟ้าล่ะ ก็ได้ 300 โอ้โห ต่างกันสุดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครไม่อยากลบล้างก็เอาไป ฟิวชั่นกันนะครับ แบบนี้นะครับ ชึบ มันก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ อีกทีนึง โชเนะ อีกทีนึงได้ไหม ได้อยู่ เชโดอีกได้ไหม ได้อยู่ น่า เป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับ คือผมบอกว่าตึงนะ เงินหมดนะ เงินหมดแล้วนะ มันใช้เงินนะ ทุกคนใช้เงินเยอะด้วยนะครับ โอเค คร่าวๆหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ กับผลปีศาจของเรานะครับ ที่จะเอามาใส่ตัวละคร อันนี้คือหลักๆคร่าวๆเฉยๆนะที่ผมแนะนำไปเนี่ยคือมันใช้ได้จริงนะครับ แต่ก็ต้องไปหาดัดแปลงใช้กันเอาเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าทีมแต่ละคนนั้นเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครเน้นสายต่อสู้ก็ใส่ไปเลย P combo หรือ M combo นะครับ ถ้าใครเล่นสายสมดุลนะครับ ก็ใส่ชิลไป1นะครับ P combo หรือจะเป็น M combo ก็ได้ถ้าทีมใครมีตัวไหนก็ใส่อันนั้นนะครับ อย่าลืมดูดีๆนะครับ ว่าโจมตีเป็นเวทหรือโจมตีเป็นกายภาพนะครับ ใส่ผิดไม่มีผลนะครับ เสียผลนะครับแล้วก็ วิธีการรีผลทำยังไง สมมุติว่าผมไม่อยากใช้ผลนี้แล้ว โอเค อ่ะ กดเข้าไปเลยนะครับ ที่ทาชีผมเลยนะครับ อ่ะ เช่น เอ้ย พี่ครับ ผมไม่อยากใช้ผลนี้แล้วครับ อ่ะ กดไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ forget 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 skill นะครับ กดไปเลย เราต้องใช้เพชร100นะครับ พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วไอ้ผลที่เราทำไปก็หายนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมทำไปเพื่ออะไร <laughs> ผลหายเลย แม่งเอ้ย ประมาณนี้ครับ นี่ไง ทุ่มทุนจัดเลย <laughs> ผมได้ลองให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าผลนะครับ ที่เราทำการเอามันออกไปนะครับ มันจะไม่กลับมาเป็นผล มันจะกลับมาเป็นไอตัวที่ให้เราไปแลกนะครับ นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ กระดูด บาย
Get any closer.